หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการติดตั้ง zoomlens ตอนนี้ RunCam ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมา set up กันก่อนนะครับ ก็ทำการเปิดฝาครอบเลนส์ออกมาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่องเลยครับ กดปุ่ม power ค้างประมาณ 3 วิ ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหา จากนั้นก็เปิด Wi-Fi ต่อเลย โดยเราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ โดยจะมีเป็นแอปพลิเคชันนะครับของ RunCam นะฮะ เราสามารถโหลดได้ฟรีหน้าตาประมาณนี้ โดยก่อนอื่นนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับในชื่อของ RunCam จะมีชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ Serial Number จะขึ้นว่าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้ว กดปุ่ม Connect ได้เลย โดยหน้าตาข้างในนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ จะมีจอที่เราสามารถเห็นภาพได้จากกล้องโดยตรงนะครับ ซึ่งสะดวกในการ set up มากๆ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ ภาพที่แสดงในจอเนี่ย คุณภาพความคมชัดอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับไฟล์จริง มาดูในส่วนของ Setting กันก่อนเลย ก็จะมีเมนูให้เลือกประมาณนี้นะฮะ โดยในการเริ่มใช้งานใหม่ทุกครั้งนะครับ ให้เราทำการ format memory card ซะก่อน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหา error ของเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันเมมเต็มมาในตัวด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ set up ด้านนอกบ้าง อันนี้จะเป็นการปรับเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ของภาพ โทนสีจะเปลี่ยนไปนะฮะ ผมเลือกเป็น auto ไว้แล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นการปรับแสงนะครับ ความสว่าง ในส่วนนี้เราสามารถปรับมุมภาพได้ 3 ระดับ โดยอันแรกจะเป็นมุมภาพได้กว้างที่สุด แล้วก็จะมีปานกลางกับแคบที่สุด ในส่วนตัวของผมเนี่ยเลือกใช้เป็นมุมภาพได้กว้างที่สุดเพื่อเก็บรายละเอียด อันต่อไปนะครับจะเป็นการปรับโฟกัสของตัวกล้อง อันแรกจะเป็นโฟกัสทั้งหมด อันที่ 2 โฟกัสช่วงตรงกลาง อันที่ 3 โฟกัสเป็นจุดครับ โดยผมแนะนำให้ใช้เป็นโฟกัสตรงกลางกับแบบจุด อันสุดท้ายจะเป็นการ flip ภาพ เหมาะสำหรับคนที่ติดกล้องแบบกลับหัว หรือสามารถตั้งเป็น auto ก็ได้ครับ ต่อไปเป็นส่วนของ resolution นะครับผม ก็จะปรับได้สูงสุดเป็น 1140 นะครับ เป็น Super Wide โดยจะมี frame rate และขนาดไฟล์ให้เลือก รองลงมาก็จะเป็น Full HD ครับ 1080 นะฮะ ก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ถึง 60 เฟรม ซึ่งค่อนข้างจะลื่นพอสมควร หรือถ้าใครที่อยากได้ frame rate เยอะๆไว้ slow motion แนะนำเป็น HD 720 ครับ ซึ่งจะได้ถึง 120 เฟรม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโหมดการถ่ายภาพของกล้อง เราสามารถเลือกดูภาพที่เราถ่ายผ่านแอปได้เลย การใช้งานคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ โดยในการใช้งานจริงไม่แนะนำให้เปิด Wi-Fi ค้างไว้นะครับ เพราะเครื่องจะร้อน สำหรับการติดตั้งกล้องบนรางปืนนะครับ ผมได้ขาจับกล้องนะครับ มาจากพี่คนหนึ่งนะฮะ เป็นงาน 3D Printer ของต่างประเทศ ข้อดีของเจ้ารางตัวนี้นะครับ คืองานค่อนข้างดีแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน เพียงแค่เสียบกล้องเข้าไปก็สามารถติดตั้งบนรางปืนได้เลย แต่รางตัวนี้ก็มีข้อเสียอยู่ครับ คือน็อตที่ยึดข้างล่างจะสร้างความเสียหายกับรางปืน โดยสำหรับคนงบน้อยนะครับ หรือไม่อยากให้ปืนเป็นรอยนะฮะ ก็มีวิธีติดอยู่ โดยใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ ที่แถมมาในกล่อง แปะเข้ากับรางนะครับ แล้วใช้ cable tie รัดอีกที cable tie ให้ใช้เป็นแบบที่ปลดออกได้นะครับ ทิ้งท้ายด้วยภาพตัวอย่างการใช้งาน ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คนหนึ่งพี่ยักษ์คนหนึ่ง
โดน
<laughs>
เจ๋งเจ๋ง